สวัสดีครับ วันนี้เราทีมงานโคราชโซลาร์เซลล์นะครับผม 4 แผงเนี่ยก็คือใช้สำหรับอินเวอร์เตอร์นะครับที่ขับไฟในบ้าน ส่วนอีก 9 แผงจะใช้กับปั๊ม3แรงนะครับขับปั๊ม3แรง อันนี้เป็นบ้านพักอาศัยนะครับผม เป็นโซนบ้านพักนะครับ บ้านพักสวยๆนะครับผมให้ดูนิดนึงแผงนะครับ นี่โครงสร้างแผงก็ เราติดตั้งให้สวยงามนะครับ เป็นฝาเป็นหลังคาได้ตัวเลยนะครับ ตัวนี้นะครับสวยงามแผง mono half cell 410 วัตต์นะครับ ทั้งหมด 12 แผงนะครับผม แยกใช้งานเป็น 2 ส่วนนะครับ ใช้ส่วนหนึ่ง9แผงใช้กับปั๊มอีก 4 แผงก็ใช้กับ ชุด ออฟกริดนะครับผม off grid ใช้ไฟในบ้านหลังนี้นะครับ หลังเล็กๆนะครับ เป็นบ้านพักผ่อนนะครับ เดี๋ยวนี้นี่ เดี๋ยวผมจะพาเข้าไปดูในส่วนของ อินเวอร์เตอร์ข้างในนะครับ ชุดปั๊ม นี่ตัวข้างในนะครับโซนข้างใน โซนนี้ก็จะมีแบตนะครับอันนี้เป็นแบตลิเธียมของ LB Topsun นะครับผมขนาด100 แอมป์ 12 โวลต์นะครับ ต่อ2ลูกนะครับ เป็นระบบ 24 โวลต์ ใช้ตัว P Smart นะครับ P Smart ตัวนี้เป็น 3 กิโลวัตต์ นะครับขนาด 3 กิโลวัตต์ 24 โวลต์นะครับตัวนี้ครับ ปั๊มนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นปั๊ม3แรงของ LB Topsun นะครับขับปั๊ม submerse อันนี้ก็จะมีคอน sumer แยกเป็น DC AC นะครับของลูกค้า อันนี้ตัวไฟนะครับ ตอนนี้กำลัง เช็คงานอยู่ครับกำลังเช็คงาน ตัวนี้ครับ ปั๊มจะอยู่ตรงนู้นครับ เป็นปั๊ม submerse ตัวปั๊มหัวโป่งนั้นเป็นไฟฟ้านะครับ submerse จะดูดน้ำนะ submerse จะดูดน้ำลงในคลองในสระนะครับ เป็นบ่อพักนะครับ บ่อพักขนาดใหญ่ด้านนู้นนะครับ มีแดดอยู่แล้วครับ เติมได้ทั้งวันไม่ต้องกลัวครับ ปั๊มน้ำโซลาร์เซลล์ดันได้ตลอดครับ ตัวนี้ปั๊มหัวโข่งก็จะดึงจากสระนะครับออกไปใช้หลังจากที่ดูด submerse ดูดเข้าไปพักแล้วนะครับ ก็จะดันเข้ามา นี่ครับ เซตนี้3 กิโลวัตต์ 48 โวลต์นะครับ ในชุดงานนะครับ อันนี้ก็จะใช้กับปั๊มกระจายได้นะครับปั๊มกระจายได้สบายๆมีหลอดไฟนะครับที่ปั๊ม มีชุดไฟใช้2ระบบนะครับ ไฟบ้านแล้วก็ ปั๊ม submerse นะครับผมลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อเราเข้ามาได้นะครับผม 0922648862 นะครับผมโคราชโซลาร์เซลล์